พวกเราทั้งหมดโดนหมอนั่นทิ้งห่างไปไกลตั้งแต่แรกแล้ว ช่างสง่างามยิ่งนัก บอสแมมมอสถ้ำปีศาจหยกวิญญาณเลเวล 15 ระดับดี สถานะอยู่ในการคุมขัง ค่าพลังลดลงครึ่งหนึ่ง ในที่สุดก็โผล่มาจนได้ โว้ สลับเป็นสายนักรบพลังนิวเคลียร์ ของที่ฉันต้องการอยู่บนตัวแก โจมตีแบบ critical แมมมอสเลเวล 15 ที่ถูกผนึกไว้ พลังยังสู้ลิงเลเวล 10 ไม่ได้เลย โอ้ สร้างความเสียหายแบบ critical สร้างความเสียหายแบบ critical ได้เวลาแล้ว ฉายาทำงานต่อสู้หนึ่งด้านร้อย โอ้ สังหารเสือดาวเพลิงเลเวล 11 ระดับดีสำเร็จ ได้รับค่าประสบการณ์ 110 แต้ม สังหารลิงสองหัวเลเวล 11 ระดับดีสำเร็จ ได้รับค่าประสบการณ์ 100 แต้ม สังหารลิงสองหัวเลเวล 11 ระดับดีสำเร็จ ได้รับค่าประสบการณ์ 100 แต้ม สังหารเสือเพลิงเลเวล 11 ระดับดีสำเร็จ ได้รับค่าประสบการณ์ 110 แต้ม สังหารเสือเพลิงเลเวล 11 ระดับดีสำเร็จ ได้รับค่าประสบการณ์ 110 แต้ม สังหารเสือดาบเพลิงเลเวล 13 ระดับดีสำเร็จ ได้รับค่าประสบการณ์ 120 แต้ม สังหารบอสเลเวล 15 ระดับดีสำเร็จ ได้รับค่าประสบการณ์ 1,000 แต้ม ได้รับกระดูกเพลิงคูณ 10 มูลค่า 10,000 ได้รับวัสดุชั้นสูง เศษหยกขั้นสูง วัตถุดิบจำเป็นในการสร้างอาวุธใส่พลังนิวเคลียร์เลเวล 5 ธาตุไฟฟ้า 0/10,000 ธาตุพืช 3,500/10,000 ธาตุอากาศ 0/10,000 ธาตุนิวเคลียร์ 3,200/10,000 ธาตุดาว 1,450/10,000 หยกที่มีคุณสมบัติพิเศษตอบสนองต่อพระราชวังหิน ในที่สุดฉันก็ได้แกมาจนได้